คนที่ศึกษากฎจิตวิญญาณ ก็จะเป็นคน ที่มีจิตใจ อ่อนโยนมากขึ้นมากขึ้น ให้อภัยได้ง่ายขึ้น โดยรวมจิตใจของคนศึกษากฎจิตวิญญาณ และทำตามกฎจิตวิญญาณสิบประการอย่างเคร่งครัดนั้น จิตใจของเขาจะเป็น จิตใจที่มีความสว่างใส สะอาด เหมือนมันถูกขัดเกลาและชำระจิตใจของเรา โดยรวมก็จะได้ตบะทางใจเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ เมื่อเรามีตบะทางใจอยู่ตลอดเวลา เมื่อเราแผ่เมตตาเจโตวิมุตติไม่มีประมาณอยู่ตลอดเวลา เมื่อเราไม่ตัดสินไม่บ่นหมั่นทำสมาธิ ไม่พิพากษา เมื่อเราขอบคุณชื่นชมปล่อยวาง ได้อยู่ตลอดเวลานั้น มันจะมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น สิ่งมหัศจรรย์อย่างต่ำๆอย่างแรกก็คือ เรามักจะโชคดี อยู่บ่อยๆอย่างต่ำๆก็คือมักจะได้ของฝากบ่อยๆ ได้ขนมข้าวต้มนะครับ บ่อยๆจับฉลากก็มักจะได้ แต่ขนมข้าวต้มเนี่ยจะมีมาไม่ขาด งั้นไม่ต้องกลัวว่าเราจะอดเลยนะครับ แม้ไม่มีอาชีพก็ได้ แต่พระนะ ได้มาพอได้กินพอได้อยู่ นี่เนี่ย มันมีความจริง อยู่เรื่องหนึ่งก็คือ คนที่เขาเอาของให้เรา เอาขนมเอาข้าวต้มนั้นมาให้เรา เขาจะ ได้กุศลมากกว่าการที่เขาให้คนธรรมดา คนไม่มีศีล คือเขาให้เรานั่นเขาจะได้อานิสงส์แห่งบุญนั้นมากกว่าการให้คนธรรมดา ยิ่งเราหมั่นเข้าสมาธิและแผ่เมตตาเจโตวิมุตติ อยู่ทุกวันเช้าเย็นเนี่ย ก็เท่ากับเราอยู่ในอำนาจแห่งฌานสมาบัติอยู่เสมอ เขาก็ยิ่งจะได้กุศล มากเพราะว่าเหมือนกับได้ให้ของผู้ได้ฌาน และผู้แผ่สันติสุขให้โลก เขาจะได้อานิสงส์มากนะครับ อันนี้ถ้าอยากให้ เพื่อนหรือมนุษย์ ที่ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลเรานั้น เขาเจริญขึ้นเขาได้อานิสงส์มากขึ้นอีก ก่อนจะกินขนมของเขานะ่ะ ให้ทำแบบผม คือระลึกถึงหน้าคนให้ขึ้นมา ถ้าจำไม่ได้ก็ระลึกถึงสถานที่ที่ได้รับของสิ่งนั้นขึ้นมา และขอบคุณเขาซ้ำสามครั้งในใจขอบคุณขอบคุณขอบคุณ นะครับเบาๆในใจแบบ พลิ้วเป็นสายลมในหัวใจว่าขอให้เขาเจริญขึ้นขอให้เขาเจริญขึ้นขอให้เขาเจริญขึ้น เขาเจริญเช่นไร เราก็จะเจริญเช่นนั้นแหละ นะ ทำนะครับนะ บอกเทคนิคแล้ว